สนามเป้าเม้าท์ข่าว
เมาเรื่องราวดีๆ เรื่องใหญ่ เรื่องแปลก เรื่องเล่า เรื่องใหม่
ได้อันดับหนึ่งด้วยตกใจไหม
อืม
ตกใจค่ะไม่คิดมาก่อนว่าจะได้อะค่ะ
ทำได้ไหมตอนที่เราแอดมิชชั่นเนี่ยตอนสอบ
ก็คิดว่าทำได้ค่ะแต่ไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้อะค่ะ
โอ้โหทำไมจะทำไม่ได้เห็นว่ามีเทคนิคการเรียนที่แบบไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมเราสะสมความรู้มาตลอดยังไงบ้าง
ก็คือตั้งใจทำให้ดีที่สุดทุกครั้งนะคะว่า คือในทุกครั้งที่เราสอบเราเรียนเนี่ยก็คือทำให้เต็มที่ทุกครั้งพอเราสั่งสมการที่เราทำเต็มที่ตลอดเนี่ยสุดท้ายมันก็จะ
ตั้งใจฟัง
มีบ้างค่ะเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่า
<laughs>
แล้วก็เยอะจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ
อืมคือเริ่มจากครั้งแรกที่บทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ
ใช่ค่ะ
นะคะด้วยความที่เราชอบศิลปะด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็คือเป็นคนที่ชอบศิลปะคือเหมือนกับว่าไม่อยากให้การเรียนเป็นเรื่องที่เครียดขนาดนั้นนะคะเราไม่จำเป็นที่ต้องอ่านหนังสือขาวดำเครียดๆก็ได้แล้วก็เอามาเขียนเป็นสีสันแล้วก็ระบายสี พีไม่ได้เน้นในเรื่องของการแข่งขัน
ครับ
อืม
ก็เลยไปเรียนเนื้อหาเพิ่มเติมที่ให้มันเท่าเทียบเท่ากับภาคไทย
ค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เลยไปเรียนแล้วก็เป็นเหมือนกับอย่างที่โน้ตที่แชร์กันออนไลน์ค่ะปัจจุบันก็คือเป็นเนื้อหาที่ เป็นโน้ตที่ทำมา ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะแต่ว่าเป็นหมอนี่มันดีนะมัน
อ๋อ
อืม
อืมอืม
ช่วยเหลือผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูมองว่าทุกๆอาชีพเนี่ยก็มีส่วนช่วยในสังคมเหมือนกันอย่างคุณพ่อคุณแม่หนูเนี่ยเป็นหมอเนี่ยท่านก็ช่วยในเรื่องของกายภาพแต่ทางหนูเนี่ยก็คือจะช่วยส่งเสริมยกระดับจิตใจของผู้คนในสังคม
อืม อ๋อศิลปะเข้าถึงจิตใจของมนุษย์ไง
อืม เพราะน้องปรางนี่เรียนสายวิทย์มานะฮะจริงๆเรียนสายวิทย์แล้วก็ชอบชีวะด้วยเนี่ยน่าจะไปเอนทรานซ์เข้าไม่ใช่เอนทรานซ์เนี่ย
โอ้โหยุคยุคเอ็น
<laughs> รู้เลยรู้
นี่รู้เลย
รู้เลยคือคือไปสอบเข้าเลือกคณะแบบคณะวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่วันนี้เลือกเรียนนิเทศศาสตร์จุฬา
เดี๋ยวนี้เขาค่อยๆเก็บ เออ ค่ะ แปลว่าคุณพ่อคุณแม่ให้อิสระทางความคิดพอสมควรเลยทีเดียว
ใช่ค่ะก็คือเราก็ต้องผ่านการพูดคุยมาก่อนแหละว่าเราอยากเข้าอันนี้นะคุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่าความคิดของท่านเป็นยังไงแล้วสุดท้ายแล้วก็คุยแล้วก็ตกลงกันได้ว่าหนูอยากจะทำในสิ่งที่ชอบแบบนี้ค่ะ
ทะเลาะกันเลยไหมแบบเราเตอต้องเรียนหมอแล้วเราก็จะอยากเรียนอาร์ตเออ
เออ ท่านบอกให้เรียนหมอไหม
ไม่ขนาดนั้นก็บอกค่ะบอก
แต่เราบอกเราอยากนิเทศ
เออเรามีเหตุผลกับเขาใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีเหตุผลแล้วก็เหมือนกับหาข้อมูลมาว่าอืมนิเทศเนี่ยก็คือหนูสามารถประกอบอาชีพนี้นี้นี้ได้หนูสนุกกับมันหนูอยาก
อืม
อืม
จะทำอย่างนี้หนูก็ถ่ายรูปให้คุณพ่อดู
ครับ
นี่ค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะน้องๆหนูๆเวลาที่จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ใช่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งต้องคุยด้วยเหตุด้วยผลถ้าอยากให้เขายอมรับในเหตุผลของเราก็ต้องชี้แจงกันแบบผู้ใหญ่คุยกัน
ครับ เอออยากถ้าอยากทราบไลฟ์สไตล์ของน้องปรางอยู่สาธิตปทุมวัน
อืม
ก็คือการคิดการไตร่ตรองการจัดวางแผนตรงนี้เองที่ทำให้หนูได้เรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้ค่ะ
เออคือถ้าฟังอย่างเดียวผมเชื่อนะฮะว่าสิ่งที่ครูพูดเนี่ยบางทีมันจำไม่แม่นอ่ะ
อืม ไหลออกค่ะอืม
เออแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วก็จดไว้ด้วยแล้วก็กลับมาทบทวนอีกโอ้โหมันจำแม่นมากเลยนะฮะแหมเสียดายไม่ไม่ได้ฟังตอนที่ผมเรียนอยู่ตอนนี้จบแล้วไงไม่ทันแล้ว
ใช่ อะยังไงยังไง
ตอนนี้จบแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เอาเทคนิคนี้ไปใช้ไม่ทันแล้ว
เอาไปใช้ตอนทำงานบ้างก็ได้
<laughs> เอาวันนี้ขอบคุณน้องปรางนะครับขอบคุณครับ
นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนะคะเป็น
ขอบคุณค่ะ